สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาเรียนการ Setup System ใน Premiere Pro นะครับ และการตั้งค่าเบื้องต้น Premiere Pro นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็จะมี System Compatibility Report ตัวอย่าง Report นะครับ การ์ดจอ NVIDIA Quadro สี่พัน จะขึ้นว่า Unsupport Video Driver Driver ของเวอร์ชันที่ติดตั้งลงไปนะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่า เราต้องไปอัปเดตในเวอร์ชันการ์ดจอให้ Support Premiere Pro เราไม่สามารถเปลี่ยนการ์ดจอได้หรืออัปเดตการ์ดจอได้นะครับ เราก็สามารถปิด System Report ตัวนี้ได้นะครับ แต่เราทำงานใน Premiere Pro ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นบางฟังก์ชันนะครับ ที่จะทำให้อาจจะกระตุกหรือช้า แต่ก็สามารถทำงานได้ เรากดที่ continue with no issue นะครับ โปรแกรมก็จะรันขึ้นมา โปรแกรมนะครับรันขึ้นมาแล้วก็จะมีหน้าต่าง Pop up สำหรับตั้งค่านะครับ การเริ่ม New Project หรือ Open Project ที่เราเคยเซฟงานไว้แล้วนะครับ ตัวอย่างเราจะไปที่ New Project ที่ New Project นะครับ ก็จะมี Pop up สำหรับ Parameter สำหรับการตั้งค่าชื่อ Name นะครับ ตั้ง Location นะครับ ที่เราจะเก็บไฟล์งาน Premiere Pro นะครับ ส่วน System ตัวอื่นนะครับ เรามาเรียนการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง เรากดโอเค เข้ามาในโปรแกรม Premiere Pro แล้วนะครับ ก็จะมี Show System Issue File จะเตือนอีกครั้งหนึ่ง เราสามารถปิด System Issue File ไม่ให้โชว์ กด Ctrl เอฟ สิบสอง ก็จะมี Pop up System Premiere Pro พิมพ์ที่ Search report enable นะครับ พิมพ์แล้วนะครับก็จะ Search report enable จะมีเครื่องหมายติ๊กถูก เรากดเครื่องหมายถูกนะครับ report enable จะเป็น fail กดเครื่องหมาย close แล้วก็ปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิด New หรือ Open Project เข้ามาในโปรแกรม Premiere Pro แล้วนะครับ Report Issue นะครับ ก็จะหายไปแล้วนะครับ เราก็สามารถทำงานได้ตามปกติ วิดีโอหน้านะครับ เราจะมาเรียนการตั้งค่าต่างๆของ Premiere Pro อีกครั้งหนึ่ง วิดีโอนี้สวัสดีครับ